แผนกเผยแผ่ธรรมะชาวท้องถิ่นของวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ได้จัดกิจกรรม Full Moon Meditation ให้กับชาวท้องถิ่นได้ร่วมกันนั่งสมาธิในวันพระจันทร์เต็มดวง พร้อมกับวัดพระธรรมกายในภาคพื้นอเมริกา โดยจัดกิจกรรมทั้งออนไลน์ และร่วมกิจกรรมด้วยตนเองที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ซึ่งกิจกรรมเริ่มต้นด้วย ทุกคนได้จุดโคมประทีปเพื่อแสดงถึงพลังแห่งสันติภาพร่วมกัน จากนั้นได้รับความเมตตาจากพระนิโคลัส ฐานิสโร เป็นประธานสงฆ์ ณ วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ส่วนพระอาจารย์แจ็คกี้ สีละสังวโร ได้ให้ธรรมะ และนำนั่งสมาธิทางไกลจากวัดพระธรรมกายประเทศไทย ผ่านทางออนไลน์ โดยในครั้งนี้พระอาจารย์ได้แนะนำเทคนิคในการนั่งสมาธิตามหลักทางสายกลาง คือการรักษาสมดุลระหว่างสติกับสบายควบคู่กันไป โดยให้หลักสังเกตว่า ถ้าเรานั่งสมาธิมีความสุข เราจะอยากนั่งสมาธิไปเรื่อยๆ แสดงว่าเราปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง ซึ่งทุกท่านที่ร่วมงานนั่งสมาธิด้วยความสงบนิ่ง บางท่านได้เล่าความประทับใจในกิจกรรมนี้ ว่ารู้สึกถึงพลังของการนั่งสมาธิเป็นหมู่คณะ มีประสบการณ์การนั่งสมาธิที่สงบ เป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากภายในใจ ทำให้ได้แนวคิดดีๆว่า ความสุขไม่จำเป็นต้องหาจากวัตถุภายนอก แต่สามารถสร้างขึ้นได้จากการทำใจเราให้หยุดนิ่ง โดยการนั่งสมาธิ และดีใจที่ครั้งนี้เห็นผู้ที่ชอบการนั่งสมาธิเหมือนกัน มารวมตัวกันทำกิจกรรมดีๆเช่นนี้